จัดลำดับต้นไม้ใบสีเงินที่ดูแล้วเย็นตาในส่วนของผมมีต้นอะไรกันบ้างเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปรู้จักครับเริ่มต้นจากต้นยูคาลิปตัสต้นนี้เลยครับใบมนกลมน่ารักมากๆเลยครับดูแลมาหนึ่งปีกว่าแล้วครับเพื่อนๆสูงมากเลยครับต้นต่อไปนะครับต้นนีออนญี่ปุ่นสายพันธุ์แคระครับใบของเขาจะเล็กๆข้อของเขาก็จะชิดนะครับเวลาออกดอกมานะครับเพื่อนๆสวยมากๆเลยครับส่วนต้นที่ผมชอบมากที่สุดเลยครับก็คือบรรดาต้นลาเวนเดอร์เหล่านี้แหละครับมือใหม่ลองหัดเลี้ยงลาเวนเดอร์กู๊ดวินดูก่อนครับเป็นตัวที่ดูแลง่ายที่สุดครับตัวนี้คือตัวปราบเซียนครับตัวนี้คือลาเวนเดอร์คอตตอนครับใบของเขาก็จะคล้ายๆกับสำลีแบบนี้แหละครับเน่าง่ายเป็นเชื้อราง่ายส่วนตัวนี้นะครับเป็นลาเวนเดอร์อังกฤษครับเพื่อนๆซึ่งข้อของเขาก็จะสั้นนะครับแล้วที่สำคัญข้อแข็งแรงมากๆเลยครับตอนนี้ก็กำลังจะติดตุ่มดอกแล้วครับเพราะว่าดูจากปลายใบชี้ๆแบบนี้ก็จะเป็นต้นคาร์เนชั่นนะครับใบเป็นสีเงินเหลื่อมไปทางสีฟ้านะครับและก็จะเป็นพวกตระกูลสนต่างๆนะครับที่ผมได้ดูแลอยู่นะครับขอเริ่มจากต้นสนบลูเอลต้นนี้เลยนะครับซึ่งจริงๆตั้งใจจะเอามาแบ่งปันเพื่อนๆนั่นแหละนะครับแต่ก็ไม่ได้มีเวลามาโพสต์ขายสักทีหนึ่งครับต้นนี้ก็คือต้นสนอิตาเลียนไซเปรสนะครับที่เพิ่งได้มาส่วนต้นสนที่เพื่อนๆสอบถามปัญหากันเยอะที่สุดก็คือต้นสนแกเวเลียนี่แหละครับเวลากระทบแสงแดดสวยมากๆเลยครับและเพื่อนๆล่ะครับชอบต้นไหนกันบ้างคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ